สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับพบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งห้างนกกระจอกนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับว่า นกกระจอกเฮ็ดห้างแบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับพี่น้องครับนี่ก็คือการดำรงชีวิตของนกนะครับสิพามาเบิงห้างนกกระจอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้คือซิงซ่านกนะครับ พี่น้อง อันนี้ยังบ่แม่นห้างนะครับ ผม ด้านซ้ายมือของผมนี่จะเป็นซิงซ่านกนะครับ ผม นกกระจอกก็สิอาศัยนะครับใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับพี่น้องครับ สังเกตว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องครับของธรรมชาตินะครับ ผม ธรรมชาติก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องครับ ประโยชน์ของซิงซ่านกนะพี่น้องก็คือว่าเอาไว้ให้ลูกหัดบินนะครับ เกาะนะครับ กางปีกหัดบินให้แข็งแรงก่อนนะครับ ก่อนสิบิน ออกท่องเที่ยวนะครับ บริเวณนะครับ รอบๆนะครับ เพื่อหาอาหารเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประโยชน์ของห้างนกนะครับซิงซ่านกนะครับ พี่น้องครับ นี่คือห้างแต้นครับพี่น้องครับห้างแต้นนี่คือว่า เป็นหยังห้างแต้นจังอยู่บงนี้ห้างนกนะครับก็สิไว้ไกลห้างแต้นเพราะว่าห้างแต้นนี่ ผู้ใดสิไปฮอดห้างนกนะครับสัตว์ตัวใดสิมาทำลายนกนะครับ ผมก็สิเจอแต้นก่อนนะครับผมพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องสัตว์ก็อาศัยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ผม คอยซอยเจ้าเจ้าซอยข่อยเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตห้างแต้นนะครับสิอยู่บริเวณกิ่งนี้เลยนะครับ พี่น้องซึ่งกิ่งนี้งูก็บ่กล้ามาคือกันนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งห้างถัดไปเลยนะพี่น้องครับผม ครับพี่น้องตอนนี้สิพาพี่น้องมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ผม โพนน้อยๆนี่ครับห้างนกตัวนี้ก็สิหลายคือกันนะครับ พี่น้องครับ ห้างนกชนิดเดียวกันนะครับ นกกระจอกนะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ พุ่นแล้วครับพี่น้อง อยู่ปลายยอดพุ่นครับห้างนกครับ ต้นนี้หลายครับพี่น้องโพนนี่นะครับ ผม7-8ห้างเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งห้างนกและชิงช้านกนะครับ ผม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งบริเวณรอบๆของต้นไม้นะครับ ที่มีห้างนกนะครับ ผม
ครับพี่น้องครับ นี่ก็คือธรรมชาติของนกนะครับ บริเวณนี้ครับ เพราะว่านกก็มักอยู่ในบริเวณที่แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับ ธีระพลคนบ้านนอกก็เลยเอาคลิปดีๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ธรรมชาตินะครับของนกนะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ